สวัสดีเพื่อนๆชาวเน็ตโซเชียลทุกคนนะครับ ก็วันนี้ Zhampz จะมาเต้นเพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งที่มันอยู่ในกระแสมากๆเลยนะครับ กับเพลงตื้ดของกระแต อาร์สยามนะครับ ก็ไปดูกันดีกว่าว่า Zhampz จะเต้นเป็นยังไงนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่าท่ามันยากจริงๆ <laughs> ลองไปดูครับ
มีรักที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักกันจริงเสียเลยนะผู้ชาย ก็พอกันทีไม่ไหวมันตรอมใจ มันสังกะตายกับรังที่เหงา มีความรักกับเขาสักทีโอชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจ ก็เพราะว่าเจอผู้ชายไว้ไฟลวดลายเราเจ็บช้ำคงต้องโทษตัวเองเอาเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆแทบทนไม่ได้ให้มันพอกันทีนี้ไปกันไม่ไหวอกหักไม่ยักก็ตายไม่เห็นไว้ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อ ความรักจะช่วยมาตื้อหรือเปล่า ตัวน้องเป็นสาวถึงคราวอกหักจะประจายวอกนักหลอกหักตายใจ ก็จังมันเตอะแค่ประจายหลายใจก็ต่างคนก็ต่างไปตัวภัยตัวมันอกหักแล้วครั้งนี้จะบ่ทุกข์และจะบ่โศกอามีก็โยกโยกโยกให้โลกมันสถานแผ่นแดนอัดตืดอัดตืดและยังมีและตึงบอกการละท่าไผ่ท่ามันเอ้าเต็มปี จะรู้สึกดีตื้ดตื้ดแบบนี้จะรู้สึกสะใจ พอกันทีนี้ไปกันไม่ไหวอกหักไม่ยั้งกันตายไม่เห็นว่าดี อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ ความรักจะชืดมาตื้อดีกว่า
อ้าว
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย
เหนื่อยมากเลย
อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อ
ก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ก็ มันไม่เป๊ะ <laughs> แต่ว่าอยากเต้นมากก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ของแชมป์เรื่อยมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแน่อก Splash Out ของ ทรี ทู วัน จากกามิกาเซ่นะครับ หรือว่าจะเป็น คลิปวิดีโอของ ของแชมป์นะครับ ในการ cover กลุ่มศิลปินลาเนียนะครับ ซึ่ง เคยมีสาวไทยเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยของวงเกาหลีเพลงนี้ของวงเกาหลีกลุ่มนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว